สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลากันคลิปนี้มาดูผัดผักผักต้นหอมค่ะ เอฟ ซี ค่ะผัดต้นหอมใส่หมูค่ะเครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะผงชูรสปลายช้อนชาซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะพริกหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเอามาดูกันเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะผัดต้นหอมใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะดูกันเลยค่ะน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่หมูลงไปค่ะ นี่ค่ะ ใส่หมูลงไปผัดก่อนค่ะ ช่วงนี้ก็ใส่ซอสฝาเขียวลงไปด้วยค่ะเพราะว่าเป็นหมูไม่ใช่หมูแดดเดียวนะคะ คุณพันก็ต้องใส่ซอสฝาเขียวลงไปก่อน นะคะผัดหมูให้สุกก่อนค่ะ ผัดไม่นานนะคะแป๊บเดียวก็สุกแล้วค่ะ นี่ค่ะ ไฟแรงๆเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ผัดไฟแรงๆเลยค่ะ อ่ะสุกแล้วค่ะ ใส่ต้นหอมเลยค่ะเทเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ปึ๊บนี่ค่ะ เทต้นหอมลงไปค่ะ แล้วก็ผัดก่อน ผัดให้ต้นหอมสลดนิดนึงก่อนค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ผัดให้ต้นหอมสลดก่อน โอ้โห หมูเยอะเลยค่ะ อ่ะใส่เครื่องปรุงค่ะทีนี้ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีเต้าเจี้ยวใส่ลงไปเลยค่ะเต้าเจี้ยว ผงชูรส ซอสฝาเขียวคุมพันใส่แล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงค่ะ อ่ากระเทียมเจียวใส่ลงไปครึ่งนึงก่อน นี่ค่ะปึ๊บ ผัดหมูใส่ต้นหอมค่ะ เอฟ ซี ค่ะอร่อยอร่อยค่ะสูตรคูมพันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคูมพันตุลาคันอร่อยเลิศรสเลยค่ะ นี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันด้วยค่ะพี่น้อง สูตรเด็ดทั้งอร่อยทั้ง สีสวยงามเลยค่ะนี่ค่ะ แซ่บๆน้ำกันได้ค่ะพี่น้องผัดต้นหอม ผัดต้นหอมค่ะ ใส่หมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะสุกแล้วค่ะปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟปิดไฟเลยค่ะปึ๊บ ตักใส่ถาดเลยค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะเดี๋ยวจะรีวิวให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะ อือ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะผัดหมูอร่อยอร่อยค่ะ นี่ค่ะปึ๊บ แซ่บพี่น้องแซ่บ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  โรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะนี่ค่ะปึ๊บอร่อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะโอ้โห สูตรเด็ดเลยค่ะนี่ค่ะ ผัดต้นหอมใส่หมูค่ะสูตรโคมพันตุลากันอร่อยอร่อยค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวครึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะพริกหั่นแฉลบครึ่งช้อนโต๊ะ อ่าผงชูรส ปลายช้อนชาค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ผัดต้นหอมใส่หมูแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องมากินน้ำกันเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ